สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีพิจิกค่ะ เปิดคลิปด้วยขันธิเบศที่มอบพลังงานอันเป็นมงคลให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาถึง สิบสี่ ธันวา นี่คือแม่หมอ MALI TARot แม่หมอพลังบวก จะมาส่งพลังงานดีๆให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ ห่างหายไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าไอค่ะ เป็นหวัดลงคอแล้วก็มันทำคลิปไม่ได้ ตอนนี้ก็คิดว่าโอเคแล้วนะคะ ถึงได้รีบกลับมาอ่านไพ่ให้กับท่านผู้ชมเช่นเดิม ซึ่งต้องบอกว่า subscribe แม่หมอเนี่ยลดลงไปเยอะเลย ท่านผู้ชมบางส่วนอาจจะคิดว่าเราเลิกทำคลิปไปแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลิกนะคะ แต่คือเสียงมันไม่พร้อมจริงๆ ก็เป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกก่อน ต้องทำการสับไพ่ก่อนค่ะ เพื่อเลือกไพ่ทั้งหมดสิบใบค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ได้ ถ้าอยากทราบดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ ดี อาร์ จุด MALI TARot แอดไลน์มาสอบถามเช็คดวงส่วนตัวได้ค่ะ เดี๋ยวขอเลือกไพ่ให้กับราศีพิจิกก่อนค่ะ ทั้งหมดสิบใบนะคะพลังงานของราศีพิจิกค่ะ Four of Cups ค่ะ พลังงานสี่ถ้วย พลังงานเหนื่อยเหรอราศีพิจิก เดือนนี้เหนื่อยเหรอ มี King of Pentacles นิ่งบ้าง ดิ้งบ้างนะคะ พักบ้าง ไพ่ตอบแบบนั้น Four of Swords ไม่งั้นเดี๋ยวจะเดี้ยง สุขภาพไม่โอเค Three of Pentacles ค่อยเป็นค่อยไป สถานการณ์บางอย่างสำหรับชาวราศีพิจิกมันอาจจะนิ่ง มันอาจจะไม่ขับเคลื่อนมาแบบราบรื่นเนาะ ดูแล้วไม่ราบรื่น อาจจะหยุดหยุดติดติดขัดขัดด้วยซ้ำไปเนาะ มันมีสองเหรียญค่ะ Lovers การเงินเดือนนี้ใช้จ่ายเยอะมากเลย ราศีพิจิก เดือนนี้ค่าใช้จ่ายคุณสูงนะ ระมัดระวังในเดือนตุลาคมค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะหาเงินได้เยอะ การเงินคุณดีนะ แต่ค่าใช้จ่ายคุณสูง ก็ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะ ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไป มันอาจจะแบบว่า เป็นการเหนื่อยสักระยะหนึ่งได้สำหรับชาวราศีพิจิก ต้องบอกว่า เออ ไม่ต้องฝืนเกินไป อะไรที่ทำไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน ห้าดาบ อืม อะไรวางได้ก็วางเนาะ มี Five of Cups มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจหรอกค่ะ บางครั้งเนี่ย เราก็ต้องหักห้ามใจเนาะ ในสิ่งที่เราอยากเป็น ในสิ่งที่เราอยากมี หรือว่าในสิ่งที่เราอยากได้ Queen of Swords ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณจัดการ ที่คุณดูแล ถ้าเรายอมรับ เราเปิดใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คือโชคชะตาของแต่ละราศีในแต่ละเดือน มันมีขึ้นขึ้นลงลงนะ มันมีขึ้นขึ้นลงลง Wheel of Fortune เขาถึงได้บอกว่ายามขึ้นอ่ะก็อย่าประมาท ยามลงก็อย่าประมาท คือหมายถึงว่าดวงชะตาคนเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นขาลง ขาลงก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นคนที่ต้องเจออะไรที่มันเป็นขาลงตลอดชีวิต หรือดวงดีมันจะต้องดีตลอดชีวิต มันมีอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีอุปสรรค มันจะมีปัญหา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งที่มันจะต้องผ่านเข้ามา ผ่านเข้ามาเป็น มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเราจำเป็นจะต้องเจอ แล้วเราจำเป็นจะต้องสู้กับปัญหา เราก็ต้องเต็มใจล่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เตรียมตัวรับกับมัน เตรียมตัวรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องความเจ็บป่วย อย่างเช่นเรื่องความเจ็บป่วยถ้ามันมีเข้ามา เราก็ต้องยอมรับว่าเราทำงานหนัก เราป่วยเพราะเราทำงานหนัก เราก็ต้องพักผ่อน เราก็ต้องดูแลตนเอง คือเราจะต้องยอมรับไม่ใช่ว่ามันป่วยได้ยังไง ป่วยเพราะอะไร อะไรเงี้ย บางทีแบบลืมตัว ลืมตัว ทำงานหนัก แล้วป่วย ป่วยแล้วก็บ่น มันก็จะอารมณ์ประมาณอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรามาสงบสติ มาดูสถานการณ์นะคะ มาดูทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น บางทีอ่ะธุรกิจเรายังดีๆอยู่ ทำไมมันเงียบล่ะ มันเงียบเพราะอะไร สถานการณ์รอบข้าง เศรษฐกิจรอบข้างไหม มันเงียบเพราะว่ามันมีอะไรจุดเปลี่ยนอะไรไหมที่มันเกิดขึ้น เราก็จะได้ไม่หนักอกหนักใจ ชีวิตมันมีเวลาขึ้น เวลาลง แม้กระทั่งพระจันทร์ยังมีข้างขึ้นข้างแรม มันยังมีกลางคืนกลางวัน มีเกิดมีดับ ไม่มีอะไรที่จะแบบ คงเดิมตลอดไป หรือดีตลอดไป หรือแย่ตลอดไป มันมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเหมือนกงล้อเนี่ย Wheel of Fortune เหมือนกงล้อ เวลาดีก็ดีแบบดีมากๆเลย เวลาขาลงมันก็จะดิ่ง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 อ่ะลงสุดแล้วใช่ไหมอ่ะขึ้นมาใหม่ นี่มันคือ วัฏจักรของชีวิต นี่มันคือชีวิต นี่มันคือความจริงค่ะ นี่มันคือความจริงเลย จริงๆ ถ้าเราแบบรับอะไรในชีวิตเราไม่ค่อยได้ เรายอมรับความจริงไม่ได้เนี่ย ระวังนะจะเป็นโรคซึมเศร้าสี่ถ้วย จะเป็นโรคซึมเศร้า กังวลหนัก คิดหนัก เครียดหนัก เพราะรับความจริงไม่ได้ไง รับไม่ได้ การรับไม่ได้ไม่เป็นผลดีนะ หรือรับไม่ได้ว่าเราทำงานพลาด อ่ะ อันนี้สำคัญ ไม่ยอมรับ คือจะ จะ โทษคนอื่นอย่างเดียวเลย จะโยนให้คนอื่นฝ่ายเดียวเลย ทำงานพลาดแล้วแบบ ไม่มานั่งพิจารณาตัวเอง ไม่มานั่งดูว่ามันพลาดยังไง แล้วโยนให้คนอื่นตลอดเวลา ไม่ได้นะ บางครั้งเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับ อืม ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรง เราก็เอากลับมานั่งแก้ไข เปลี่ยนแปลง ไม่มีใครในโลกที่เกิดมาแล้ว ไม่เคยทำความผิดค่ะ แต่เราให้โอกาสกับตนเองลุกขึ้นมาใหม่นะคะ เราให้โอกาสในการแก้ไข เราให้โอกาสเหมือนอย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่าน มักจะให้โอกาสแม่หมอเสมอ ไม่ว่าแม่หมอจะ ติดขัดในเรื่องของ การสะดุดในการทำคลิปแค่ไหนอะ เพราะว่า โอ้โห ไอจนแบบ ไอจนเหนื่อย ทำคลิปไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่กลับมาทุก ทุกท่านก็ยังยินดีที่จะเข้ามารับชมในช่อง ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เนี่ย ถึงแม้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีพิจิก ไม่เป็นไร มันปรับปรุง มันเปลี่ยนแปลง มันแก้ไขได้ ไม่เหลือบากกว่าแรง King of Pentacles ยังไงก็มีคนหนุน มีคนสนับสนุน เอาง่ายๆอย่างน้อยก็ยังมีกัลยาณมิตรละนะ ยังไม่ได้ถึงขั้นโดดเดี่ยว ยังไม่ได้ถึงขั้นถูกทอดทิ้ง อืม มันอยู่ที่กำลังใจล้วนๆเลย Four of Swords Four of Swords หยุดนิ่งดูเหตุการณ์รอบๆนะคะ หยุดเพื่อแก้ไข หยุดเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น หยุดเพื่อให้มันเจ๋งขึ้น อืม สรุปง่ายๆเลย หยุดเพื่อให้มันเจ๋ง หยุดเพื่อให้มันดี มันมีนะ คนเราบางครั้งอะ ทำแล้วมัน ไม่ปังสักที ทำแล้วมันไม่เลิศสักที หยุดดู หยุดหันกลับมาดูตัวเอง เราพลาดเรื่องอะไรอ่ะ มันไม่ปังเพราะอะไร มันไม่เจ๋งเพราะอะไรอ่ะ หยุดแล้วหันมาปรับปรุง ไม่แน่ว่ามันจะทำให้คุณเปรี้ยงนะ การงานอาจจะพุ่งถึงขีดสุดของชีวิตเลยก็ว่าได้ อุปสรรคเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันเข้มข้นอ่ะ มันทำให้เข้มข้นอ่ะ มันทำให้เราแบบต้องเผชิญอ่ะ มันท้าทายอ่ะ สำหรับแม่หมอแล้วอุปสรรคเนี่ยมันท้าทาย มันท้าทายว่า เหมือนกับเป็นการวัดอย่างหนึ่งว่าแบบ เอ้ย มันจะมาเข้ามาให้เราทำได้แค่นี้เหรอ อะไรเงี้ย มันต้องดีกว่านี้สิ อะไรอย่างนี้ นะ อุปสรรคเป็นเรื่องที่แบบมัน เป็นเรื่องที่ท้าทาย หมดตัวก็สู้อ่ะ ประมาณอย่างนั้นอ่ะ แม่หมอนะ หมดตัวก็สู้ หมดตัวก็ไม่ถอย อะไรที่เราตั้งใจอ่ะ คือเราพุ่งใส่เลย อืม อารมณ์ก็ประมาณราศีพิจิกตอนนี้แหละ อะไรที่มันหยุดชะงักอยู่ อะไรที่มันติดขัดอยู่ ไม่เป็นไร รอเวลากลับมาปังใหม่ เพราะอะไร เดี๋ยวอุปสรรคช่วงนี้มันหมดไปนะ เดี๋ยวปัญหาทุกอย่างมันผ่านไป ดวงขึ้นละ Wheel of Fortune ดวงขึ้นละ ดวงดีละ โชคลาภจะเข้ามา โชคลาภลาภลอยด้วย จะเข้ามา อืม ตอนนี้ก็เผชิญปัญหายิบย่อยไปก่อน อาจจะทำให้รำคาญบ้าง อาจจะทำให้รู้สึกว่า เบื่อหน่ายบ้าง อืม อยากจะโยนทุกอย่างลงแม่น้ำไปเลย อย่างนี้นะ ไม่เป็นไร มันคือความท้าทายในชีวิต เราต้องเอาความท้าทายนี่แหละมาเป็นแรงผลักดัน ให้เราทำทุกอย่างให้สำเร็จให้ได้ เราต้องมีทุกอย่างให้ได้ เราจะล้มไม่ได้ เพื่อคนข้างหลัง เพื่อครอบครัว เพื่อตัวเราด้วย เราไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วค่ะ เราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละ Wheel of Fortune เราแข่งกับความสำเร็จของเรา เราแข่งกับความท้าทายในแต่ละวันที่เราจะต้องเจอ แต่สุดท้ายมันจบที่ดวงชะตา พอปัญหายิบย่อยนี้ออกไป ข่าวดีก็เข้ามา การเงินการงานที่เป็นความสุข เป็นเรื่องราวที่คุณเคยเจอ เป็นข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่ กำลังจะหมุนเข้ามา เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาคนเรามันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ในเรื่องของความรัก มาดูเรื่องของความรัก มันมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนกับหยุดชะงักไป ดูแลไม่ปลอดภัย ราศีพิจิกอาจจะเจอความรักที่ไม่ปลอดภัยในเดือนตุลา ความรักที่ไม่ปลอดภัยเป็นยังไง อาจจะไปเจอว่าเขามี เขามีเนี่ย เห็นไหม เลเวอร์ เขามีใครที่แบบ บังเอิญว่าเราไปเจอ บังเอิญว่าความลับแตก บังเอิญว่าความลับไม่มีในโลก เราเจอตัวตน หรือเราเจอคนที่เขาซ่อนไว้ หรือเราเจอใครบางคนที่เป็นคนของเขาอยู่ แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบ จบก็ได้อะ สี่ดาบ หยุดทันที สถานการณ์ที่ถ้าราศีพิจิก เจอหรือพบว่าคนที่เรากำลังสานสัมพันธ์อยู่ มีใครบางคนมีตัวละครลับอยู่เบื้องหลัง มีคนที่เขาปกปิดหรือแอบซ่อนเอาไว้ คุณจะหยุดทันทีค่ะ เป็นสี่ดาบค่ะ คุณจะไม่สานต่อราศีพิจิก คุณจะไม่สานต่อให้มันยุ่งยากใจ อืม ทบทวนมาดีแล้วล่ะ มันมีสองเหรียญ ไม่ว่ายังไงมันก็ไปต่อไม่ได้ อืม มันมีห้าดาบ คนที่ไม่ซื่อสัตย์เข้ามาในชีวิตค่ะ Five of Cups เสียเวลาไหม บางทีก็อันแอบแอบแอบนิดนึงอะ เสียเวลาหน่อยนึง แต่ถามว่าดีไหม ไม่ดีอะ อาจจะดี อาจจะทำให้รู้สึกแช่มชื่นแรกๆอะ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว เขามีคนของเขานี่ มีคนของเขาแล้วเป็นยังไงอะ มีคนของเขาก็ต้องจัดการสิคะ ไม่เลือกค่ะ ไม่เลือก ไม่เลือก เหลี่ยมใช่ไหม เหลี่ยมนักใช่ไหม เม็ดเยอะใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเม็ดเยอะ ประเภทเม็ดเยอะแบบเยอะสิ่ง โน่นนี่นั่น นะ กว่าจะเจอกันแต่ละที กว่าจะโทรหาเราแต่ละที กว่าจะโทร กว่าจะคุยกับเราได้ เม็ดเยอะ ปัญหาเยอะ ตามตัวยาก หรือ แค่คบก็เยอะ ไม่ดีกว่า อืม รอพรหมลิขิตค่ะ Wheel of Fortune รอพรหมลิขิต รอคู่ที่ฟ้าส่งมาจะดีกว่า ถึงจะเป็นสิ่งที่ราศีพิจิกใฝ่ฝัน คืออยากจะบอกว่าโอกาสในการที่เราได้เลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นโอกาส เพราะการเลือกความรักดีๆ มันไม่ได้มีทุกช่วงชีวิตนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราเจอคนที่ไม่ดี การรักษาไว้เนี่ย มันจะทำให้ชาวราศีพิจิกยุ่งยากใจ เรียกว่าวาวุ่นแบบที่เด็กวัยรุ่นเขาพูดกัน วาวุ่น วาวุ่นไปจนถึงวุ่นวาย แล้วก็วายวอด นะ ความรักถ้าเจอห้าดาบขึ้นมา รู้สึกว่าถูกหลอก รู้สึกว่าเป็นตัวเลือก รู้สึกว่าเป็นตัวสำรอง เราเลือกค่ะ เราเลือกตัดจบ เราเลือกให้เขาออกไป เราเลือกที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ มันจะปลอดภัยสำหรับชาวราศีพิจิก หรือว่าเจอคนรักคู่ครองที่แบบ ไม่พร้อมที่จะดูแลเราก็ไม่ได้นะ ถ้าเลือกเข้ามาเนี่ย มันจะมีปัญหา เพราะแต่ละเคสที่แม่หมอเจอเนี่ย เจอความรักที่ดูแลกันและกันไม่ได้ เป็นปัญหาใหญ่เลย เป็นปัญหาใหญ่ที่มันกระท่อนกระแท่นสุดท้ายแล้ว คือโอกาสรอดที่จะแบบคบกันยาวๆ คือมันน้อยมากเลย ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีความรัก อย่าอยู่ให้เขาเลือกเรานะ เราต้องเป็นผู้เลือกจะดีค่ะ ถ้าเราเป็นผู้เลือก เราจะได้มั่นใจว่าเราไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเป็นของตาย อืม ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นของตายแล้ว คุณภาพหรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันก็จะถูกลดระดับลง มันก็จะถูกลดน้อยลง แล้วจริงๆแล้วเราเป็นคนสำคัญนะ เราเป็นคนที่มีค่านะ แต่เรากำลังลดสถานะ เรียกว่าอะไรอะ ลดคุณค่าของตัวเองอะ การลดคุณค่าของตัวเองในความสัมพันธ์ มันเป็นการหยามเกียรตินะ ในสายตาหรือว่าในมุมมองของตัวแม่หมอเอง คนเราทุกคนมี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีคุณค่า แต่ถ้าเราไปอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่เราด้อยค่ามากเลยอะ เราเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะที่มันเหมือนจิ้งหรีดไหมที่มันไปอยู่ในโพรง มุดลงไปอยู่ในดินน่ะ เออ แล้วค่าเราก็ไม่ได้ที่จะต่ำต้อยหรือว่าน้อยขนาดนั้นน่ะ ให้ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเลยนะ อืม เราไม่ได้ไร้ค่าขนาดนั้น ถ้าอยู่แบบไร้ค่าให้ถอยออกมาเลยค่ะ ให้ตัดจบเลย จะปลอดภัย นะ แล้ววันเวลาหรือว่า พรหมลิขิตหรือโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คอยอยู่เคียงข้าง คอย ปกปักรักษาราศีพิจิก จะดลบันดาลให้ชาวราศีพิจิกได้พบเจอกับ คู่ครองที่ดี ตอนนี้ตัดสินใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอความรักที่มัน เรากำลังเหมือนอยู่ใน ใน ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอ เนาะ รีบตื่นค่ะ รีบตื่น รีบตื่นรู้ รีบตื่นรู้ออกมาแล้วหนีออกมาแล้วถอยออกมา ไม่ต้องเดินต่อค่ะ กลับออกมาหาทางออก กลับมาเป็นตัวของเรา ดีที่สุด อืม กลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วเลือกเปิดใจเลือกคนใหม่ จะทำให้ความรักของราศีพิจิกมัน มัน มันดีขึ้น มันสบายใจขึ้น อืม ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ มีสี่ถ้วย มีเรื่องของสามเหรียญ ระมัดระวังอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยในที่ทำงาน หรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ฝนตกถนนลื่น การขับรถขับลาระมัดระวัง ระวังรถเสียต้องซ่อมรถ ระวังความเจ็บป่วยจากการไม่สบายได้ ฤดูที่มันแบบผันผวน อากาศที่ไม่แน่นอนก็อาจทำให้ราศีพิจิกเจ็บป่วยได้ง่าย ระมัดระวังนะคะ การทำอะไรก็ตามช่วงนี้ การใช้ของใช้อะไรในที่ทำงานในสำนักงานก็ระมัดระวัง การเจ็บป่วยในการทำงาน การเจ็บป่วยจากลมฟ้าอากาศ การเจ็บป่วยจากการขับรถขับลา ระมัดระวังด้วย แต่ไม่ถึงขั้นจะต้องแบบเป็นหนักๆนะคะ ก็ไพ่ออกมาเตือนสติใน ในเรื่องของความเจ็บป่วย ในเรื่องของการใช้ชีวิต ปลอดภัยไว้จะดีที่สุด มีสติไว้จะดีที่สุดกับทุกๆเรื่องนะ ชาวราศีพิจิก ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สำหรับการรับชมคลิปของราศีพิจิกคลิปนี้ แม่หมอขอปิดท้ายคลิปด้วย ขันธิเบศค่ะ พลังงานมงคลนำมาปิดท้ายคลิป ซึ่งพลังงานอันนี้เป็นพลังงานที่จะครอบคลุม ให้ชาวราศีพิจิก พบแต่เรื่องอันเป็นมงคล พบแต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีงาม เรื่องที่ทำให้ชาวราศีพิจิก อบอุ่น แล้วก็รู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกมีสมาธิ มีกำลังใจในการประพฤติในมีกำลังใจในการทำทุกๆสิ่งในทุกๆวันได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะ มีความสำเร็จในทุกๆวัน โชคลาภ ขอให้ไหลมาเทมาทุกๆวันนะคะ ขอบพระคุณราศีพิจิกทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ